ทีนี้ครับประเด็นเผือกร้อนเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องหัวสวเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันก็คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้คุณทวีสอดส่องยุติปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ ตอนนี้หลายๆคนมองแล้วว่าคนที่จะมาดู ดี เอส ไอ เนี่ยจะเป็นใครมันกลายเป็นตำแหน่งเผือกร้อนไปแล้วเพราะกลัวว่าถ้าเกิดมาแล้วทำอะไรไปเนี่ยอาจจะโดนบรรดาสวเขาร้องเรียนอีก
ครับ
จนเดี๋ยวจะจบไม่สวยแบบกรณีของคุณทวีที่ว่าโอ้โหถูกให้ถอดถอนจากตำแหน่งหน้าที่ในตำแหน่งนี้เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไปกระทบส่วนอื่นหรือไม่ นะคุณแพทองธารชินวัตรครับอย่างที่เราทราบกันท่านนายกก็บอกแล้วว่าคงไม่ได้ดูเองแต่จะมอบหมายให้ใครเนี่ยก็เดี๋ยวว่ากันนะครับซึ่งประเด็นนี้น่าสนใจครับเพราะว่าหลายๆคนมองว่าเอ๊ะ มันจะออกไปที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย
อืม
เพราะว่าท่านก็เป็นประธานบอร์ด ดี เอส ไอ อยู่แล้วเป็นรองนายกที่ควบคุมกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม
ครับ
แม้ว่าส่วนอื่นคุณภูมิคุณทวีเนี่ยจะยังดูอยู่แต่พอ ดี เอส ไอ มันก็เป็นแอเรียของยุติธรรมจะปล่อยให้คุณภูมิธรรมมาดูไหมหรืออีกฟากหนึ่งอาจจะเป็นอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แต่ว่าก็ดูแลเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆก็อาจจะทำให้อุ่นใจได้บ้างนะครับประเด็นนี้เนี่ยนะครับ นอกจากสื่อจะไปถามนายกซึ่งนายกบอกว่าเดี๋ยว คงจะดูก่อนว่าคงจะต้องมอบหมายให้ใครมาดูแล ซึ่งอาจจะเข้าครม.ในวันอังคารที่จะถึงนี้ สื่อยังไปถามคุณชูศักดิ์ศิรินิลด้วย ว่าคนที่จะรับเผือกร้อนครั้งนี้เนี่ยตกลงจะใช่คุณชูศักดิ์ไหม บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดครับเข้าใจว่าในการประชุมครม.วันอังคารที่จะถึงนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม คงจะมีเรื่องเข้าไปหารือกันว่าจะตั้งยังไงตั้งแบบไหน พอถามว่าหากแต่งตั้งไปให้ดูแล ดี เอส ไอ ซึ่งมีคดีหัวสวที่เป็นเผือกร้อนจะพร้อมทำหน้าที่ไหมบอกว่าอย่าถามแบบนั้นว่าพร้อมหรือไม่พร้อมขอให้มีการหารือกันโดยเหตุผลก่อนเพราะเรื่องนี้มีสองประเด็นคือจะตั้งกันแบบไหนเพราะเรื่องนี้มันแปลกที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดทำหน้าที่เฉพาะกรม จึงมีประเด็นว่าตั้งแบบไหนถึงจะเหมาะสมถูกต้อง แล้วเรื่องตัวบุคคลก็ต้องว่ากันอีกครั้งหนึ่งจึงต้องให้ที่ประชุมรอดูว่าจะทำอย่างไรดุลยพินิจก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี สื่อยังถามต่อว่าเหมือนกับตอนนี้ไม่มีใครอยากจะมาดูแล ดี เอส ไอ ทำให้คุณชูศักดิ์ที่ดูแลเรื่องกฎหมายเข้ามาดูแลอาจจะเหมาะสมที่สุด อาจารย์ชูศักดิ์หัวเราะเลยนะฮะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องมีหรือไม่มีใครอยากทำ เรื่องหน้าที่การงานของบ้านเมืองถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำแต่มันต้องฟังให้รอบด้านให้เหมาะสมครับ ขณะที่ตัวเจ้าของตำแหน่งคนเดิมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม วันนี้ให้สัมภาษณ์ระหว่างลงพื้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับถึงกระแสข่าวว่าอาจจะเป็นคุณชูศักดิ์มาดูแลแทนคุณทวีบอกสั้นๆครับว่านายชูศักดิ์เป็นที่เคารพของทุกฝ่ายแต่ตนยังไม่ทราบรายละเอียดในส่วนนี้ฮะ ก็เท่ากับก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะเป็นใคร